สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่บ้านเสี่ยโกนะครับ เสี่ยโกนี่วันนี้มันก็ฝันอีกแล้วนะครับ เลขความฝันกับเลขนกฮ้องนะครับ สามตัวหางเดียวเลขนกฮ้องนะครับกับเลขความฝันเพิ่นนะครับ ในงวดวันที่1กันยายน67นะครับ เพื่อนที่ได้ใจก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อนที่ได้ใจได้นกที่ห้องนี้เพื่อนที่บอกเนี่ยก็ตามไปฟังพร้อมๆครับผมเลยครับตามผมมานะครับ
ของข่อยน้ำเสีย
เอาดีครับดีครับเสี่ยโก
เฮียโกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาแม่ตั้นยับไปยังแม่ตั้น บ่เว้าเลขให้ติค่ะคือตอดไปตอดไป
มาเคลียร์กันเนี่ย เห็นกล้องคนนี้เลยเต็ม
เห็นกล่องนี้เลยพี่น้อง
แม่ตันเป็นสั้นละ
ได้เป็น
เป็นเตี้ยหน้าแป้งหน้าแป้ง
คู่พระคู่นางได้ไหม
อยู่โหจนลิงรับก็ได้ข่อย
เอาเป็นในของมื้อนี้ได้ไปอันบอกบ่เกาะ
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้อนี้จะได้ไป
เตียงว่าสิไปหาหมอกฐินหมอกฐินบ่อยู่
มื้อวัน เอา
อันว่าสิไปเมืองท่าเนี่ย
ไปมื้อวานนู่นบ่
บ่ว่าสิไปมื้อนี้ เขาเปิดแต่ยามมื้อเช้าคลินิก
โทรหาแล้วเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่จ้ะ
อืม
อืม
ก็เปิดยามแลง
จ้ะ
มี
โอ้เขาบ่เปิดยามมื้อแลงพะนะ
อืม
เอาเพิ่นเปิดยามใดที่นี่ค่ะ
เปิด
ปกติก็เปิดยามแลงเหมือนบ่
3 โมงไปหาเที่ยง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เอากันว่าไปมื้ออื่นก็
งวดพุ่นเอาเฮียไป
ไปฟอกมื้อวานนี่ตะบัด
ไปฟอกมื้อวานเนี่ย
ลงเพิ่นนอนเนาะเพิ่นนอนเนาะที่ว่าเพิ่นไปฟอกมาเนาะ
โอ้
จ้ะ
ไปฟอกมื้อวานก็มาพักมื้อนี้มื้ออื่นเช้าก็สิไปฟอกอีกยังสิไป
ฟอกอาทิตย์ละ 3
อืมจ้ะจ้ะ
พุ่นนะ
เที่ย บัดนี้รอบใดที่เขามาสัมภาษณ์ว่าหั่นน่ะเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าโอ้เฮียแข็งแรงแล้วพะนั้นลุกได้
วันจันทร์
เอาวันจันทร์
แม่นได้แก้
แต่ว่าสีดีเด้เสียโกสี
อันนี้
สีสี
อ้วน
ดีเนาะ
อันดีอยู่นั่นเถอะไป
อยู่เด้อ มีสีมีสันอยู่
กินหลายบ่ได้มัน
แต่ผู้
สีสันเนาะ
สิอ้วน
จังหนึ่งสีบ่ดีดีว่ะ
สีสัน
อายุบ่ทันหลายดอก18นึงเนาะ
<laughs>
18บวก
หยอกเพิ่นเล่นนะ
เว้าม่วนกัน
บวกหลายเที่ยอยู่
บวกอะไรเถือ
เว้าให้กำลังใจกันเนาะ
คือได้ยินข่าวว่าฝันนะโทรศัพท์สายด่วนๆไปพวกหนูแล่นลอยเลยอย่ามันนั่งแป้งตกรถ
อืม
<laughs>
หนูย่านไปฟอกก่อนฝันว่าจังไดค่ะ
ที่จริงกับฝัน ฝันน่ะว่าเฮ็ดเรือนใหม่ซื่อๆดอก
อ้าว
ก็ขึ้นไปมุงอยู่สูงก็คือว่ามันสิเป็นเลขข้างบนจังซี้
เด็กข้างบน
เฮียนหลังนี้แม่นบ่
แม่น เรือนหลังนี้
เอาก็ออกเลขเฮียนเท่านั้นแหละ
เฮ็ดว่า ฝันว่าเฮ็ดเรือนใหม่
เอาเลขเฮียนเท่านั้นเนาะ
ก็เลย
คือตีจังได
คิดว่าเที่ยมันออกซั่นดอก
เคยฝันแบบนี้บ่ แต่ปีพุ่น
โอ้ยฝันแตะโดดแล้วจื่อบ่ได้เคยฝันเที่ยหนึ่ง
แต่กี้เคยฝันบ่แม่นว่าถือบักหลายติตอนนั้น
ค่ะ
อันนั้นมันตะโดดแล้วมันจื่อบ่ได้
ตอนนี้หนูบ่ทันเฮ็ดบ่
แต่ว่าออกจนบ่มันก็
ออกอยู่
อืม
ก็เลยคิดว่ามันสิเป็นเลขข้างบน
อืมนี่ข้างบนก็อยู่สูง
เฮ็ดเรือนใหม่ปลูกบ้านใหม่รื้อออกหมดบ่ ในฝัน
เฮ็ดใหม่เบิดเลยนะ
มันเป็นหยังคือได้เฮ็ดใหม่ในฝัน
อืม
บ่รู้ เที่ยงฝันแต่ว่าเฮ็ดใหม่
อืม
จ้า
เฮ็ดขึ้นแล้วจนได้มุงหลังคาจั่งซี้จั่ง เจ้าของก็ขึ้นไปมุงนำเขาจั่งซี้
โอ้เลขอยู่สูงเนาะ
ก็คิดว่าเลขสิอยู่สูง
เลขสูงกันว่าซั่น
เลขบ้านตัวใดบัดนี้
เลขบ้านก็ บ่มัน91
ปรากฏว่ามัน91นั่นล่ะ
91หมู่3
อืม
91
บ่มีตัวน้ำหนาเดิเนาะ
บ่
มีแต่91
หมู่3
มันเห็นอยู่แล้ว
โอ้ยมันก็มันเรียกสูงมันตัวนี้แล้วเสี่ยโก๋
91หมู่ 3
ก็เลยคือว่าเลขมันสิอยู่สูงจังซี่ ปกติก็บ่ค่อยฝันเนาะ
คันฝันเห็นแต่กี้มันออกวันเถอะ
ฝันเห็นฝันว่ามีคนสอบบอกอยู่
คันฟันเกี่ยวบ้านหลังนี้มันออกหยังออก19ของ91ส่วนมากมันออกตัวตรงเลย
91ตัว
โอ้มันออกตัวตรงเลยมันบ่ค่ะ
ออกตัวตรงเลย
แม่น
คือซื้อง่ายแท้ ย่างกันถือกันกลับหัวบ่นี่61มันบ่กันเลย
91หมู่ 3
บ่ตั้งกันหรอกมันหลาย
ว่าต้องกำแล้วเนาะ
บ่ต้องกันเลย
ตัว
คันมันไหล
ไปเพียวๆเลย
มันหลายตัว
คือโกว่าบ่อยากเว้าหลายมันหลายตัว
มัน
อืม
ให้หางเดียวโคโลคือ
ไหลตัว
ข้างล่างก็เอา 41
91 ข้างล่าง41
ล่าง
ข้างล่าง41
บ่ต้องขึ้นบน
อ๋อ41ตัวนี้เป็นล่างเนาะ
แม่น
ล่าง41บน91
มันจังถือก็
ก็สิว่าบนนี่ได้ไปมุงหลังคาเอง
อืม อืม
แม่นเป็นมุ้งหลังคาเอง
ก็ได้ตีว่า91อาจจะเป็นบน บ้านหลังนี้บ้านโชคบ้านลาภที่นี่เพิ่นเคยฝันตอนนั้นได้บักหลายนึง
ก็
อัน
มีเท่านี้ดอกความฝันก็เลย
แม่ฝันหน่อยฝันนิด
91 นี่
ฮะ
ฝันเฮี้ยนๆแต่ว่าตัว41นี่ว่าจังไดนี่
ที่หนึ่งฝันอันนี้บ่แก่ดอก
ไม่เป็นหยัง
มันบ่สุภาพ
บ่สบาย
เออมันบ่สุภาพบ่
เพิ่นว่า
โอ้เออบ่เป็นหยังกันว่า
แก่
บ่สุภาพที่ว่าตีออกมาเป็น41
แม่น
เคยฝันลักษณะที่บ่สุภาพยามใดออก41บ่ค่ะ
แม่นออกที่หนึ่ง
บ่
ระหว่าง91กับ41เจ้ามันแจนใด
มันใจที่หนึ่งล่างเดียว
เอาจัดเด้อพี่น้องเด้อได้ยินว่ามันใจ
เอาเรา 91น่ะ
41
41
ฮะ
91มั่นใจบ่
ก็มันใจกันบน
แต่ว่าเป็นบน
เป็นบน
แม่น
บนล่างเนาะเอาบนล่างเลย
เอาสรุปว่าเลขอยู่นี่สองคู่มั่นใจทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าแยกกัน
ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นแยกกันเราเท่านั้น
เอาพี่น้อง
ค
เนี่ยเพิ่นบัอก
นมักสามตัวก็เอาสามมาใส่เนี่ย
3นี่คือหมู่3
สาม
หมู่ 3
นี่
แม่นสาม
สามใส่
3 ตัวอาจจะ
ตัวนี้
91ติ
เป็น913สิบอกเนี่ยหรือ1หรือ
3 391
อ๋อ 391เป็นแบบนี้
391
อ่ะ391พี่น้อง
สามตัว
อันนี้เลข3ตัว
ความลำบากกันได้ถึง
สรุปเด้อค่ะเฮียโกบ่อยากเว้าหลายมันฝันหน่อยๆฝันว่ารื้อบ้านหลังนี้เฮ็ดใหม่ขึ้นไปมุงหลังคาใหม่เฮ็ดใหม่หมดเลยเพิ่นว่าเลขบ้านคือ91หมู่3นะคะเพิ่นบอกว่าอาจจะเป็นบนนะคะแต่ว่า41นี่เพิ่นว่าอาจจะเป็นล่างเป็นฝันที่ไม่สุภาพตีออกมาเป็น41แต่ไม่พูดความฝันนะคะอาจจะเป็นล่างถ้าเลข3ตัวนี่เพิ่นว่าอาจจะเป็น391คือเอาเลข บ้านกับเลขหมู่บ้านมาใส่กันเป็น391นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
มาให้ถามอันนี้เถอะเว้ย อันคำว่าที่แรกได้ยินว่าเสียงนกฮ้องกันไหมเป็นจังไดก็
เออเออ
อยากถามอยู่ดินี่กัน
นกมัน มื้อนั้นนอนอยู่นี่ล่ะยามเวียนน่ะ
เออ
เลยนี้มันห้อง
เออ
นกหยัง
ห้องสามสี่เที่ยจักนกหยังแล้ว
นกหยัง
บ่เห็นโต
บ่เห็นตัวมันห้องอยู่ท่าน
กลางเว้นมันเด้อ
แม่นกลางเว้น
เออมันฮ้องว่าจังได
497
โอ้ย
497
บ่ได้สามตัวตัวนี้แหม
497วาง
แม่
497 497
<laughs> เขา
เที่ยปีนั้นแม่อ้วน เห็นมันห่วงมาซื้อกับแม่บาง
ถือเล่นบ่เอาออกเล่นบ่
97
ห้วยยายบางได้สวยนักบาทเท่านึงแล้ว
โอ้
โอ้จ้ะ
นกนี่มันคุ้นตัวนี้ไหมเป็นแต่เลี้ยงไว้อยู่เนี่ย
ห้อง
ยายอ้วนบ่ซื้อทองเลยได้แต่เงิน ยายบางซื้อทองได้การเลยล่ะ
4997มาจ้ะ
497เนาะ
497
497
นกห้องบอกเลข
497
สามโตหางเดียว
4 9 7
คันออกมาสิหามันออกอีหลีสิไปนำหานกไส
ว่า 497
ห้านกใส่ละมันนี่
ละบัด
เดี๋ยวมันมาเอง
โอ้ยนำบ่ได้หรอกมันมาเองดอก
บ่เห็นโตเลย นกห้องบอกเลขคือ 497เลขความฝันคือ91กับ41นะคะเลขสามตัวคือ 391ป้า
มันมาเองดอก มันก็ว่าแจ้งเติบอยู่ดิ จนเฮารู้จักคนนี้ 497 497
สี่ ป้านกอีหยังคือบอกเลขเป็นโตตั้งสาม
นก
จักนก
โต
ห้องบอก
อีหยังวะ
นกห้องบอกเลข
497 497อยู่ที่สามสี่เถื่อบ่จ้ะ
497
เออ4 3 4เดียว
อืม
โอ้ได้ทั้งสามตัวเลยเนาะ
นกห้องบอก
ลบ นี่มัน
เลข บ่คือคนบอกเด้อ
บ่อนฝันดิ
คนบอกยังว่านำหาได้เนาะ
นี่เรื่องจริงบ่จ้ะนี่เรื่องจริงเลยบ่ได้นอนฝันบ่ได้นั่งฝัน
อันนี้เรื่องจริง แม่น
นะ
ให้ออกเพื่อนผีบอกเลขขึ้นรถน้องนาดาเนาะ
ว่าผีปู่ย่าคอยบ่
รถแม่น้องนาดาเนาะ
มันจังอีคัก
แม่นผีปู่กับย่าคอย
ผี ปูยาเนาะปูยา
อืม
บ่หลายตัวเด้ซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
บ่หลาย
บ่หลายตัว
นกห้องบอกก็497เคยห้องก็เคยถือเคยออกทั้งสามตัวเล่นบ่
ถือสามตัวเลยเหรอยายถือ
พูดไหม
นั่นน่ะคนจนได้ท่องมันน่าจะเนาะ
สามตัว จนได้ท่อง
จนได้ท่อง
นกอันนี้หนูคันห้องลักษณะนี้หนูเคยเห็นอยู่มันเป็นตัวน้อยๆมันสิเฮ็ดจังซี่ยามมันห้อง มันสิบินขึ้นไปสูงๆแล้วมันสิปล่อยตัวลงมาแล้วมันก็บอกเลข
ตี
มันสิโหนโหนลงมาแล้วมันก็
อันนี้ก็นอนอยู่ทางนี้เนาะเอาอูนอนอยู่นี่เปิดพัดลมได้ มันห้องอยู่ทางนี้
กลางเว้นเนาะ
จ้า
กลางเว็น
บ่ได้คิดนำเลขมัน
โว้ยก็บ่แล้วเนาะนอนเบิ่งโทรศัพท์นั่นแหล้ว
ยายเป็นคืออีกาเด้อมาไกลๆมาไกลเฮา95 95หนูว่าแหมกาหยังคือเว้าไทยได้หนู
เออ
95 95
ว่า
<laughs> บ่ออกกันเนาะไม่ออกนะ
บางครั้งก็ออกบางครั้งก็บ่ออก
บางครั้งก็ออก
อืม
กาน่ะ
แต่ว่าส่วนมากช่วงหนึ่งมันออกดูอยู่ดิ
บอกอยู่ได้ 95
ช่วงผมไปวัดนั่นแหละอีกแล้วอีกแล้วเก้าหายอีกแล้วอันว่า
ของปีนี้มันออกหลายเที่ยดิ 97
เออ
นก
79
ช่วงมันออกฤดูนั่นล่ะ
กาเว้าไทยเนาะ กาสมัยใหม่เนาะ
กาตัวนี้
สมัยใหม่สมัยโทรศัพท์มือถือกาบ่เว้าลาวเด้อพี่น้องเว้าไทย
อันนี้บ่เล่าดอกเนาะ
กาวไทย
95 95เว้าไทยบ่ซั่น
เอาถามบางนี้ได้ป่ะนี่เลขสามตัวมันมี391เลขบ้านเนาะ
เว้าไทย
บ้านนี้กับเลขนกห้องนี่497นี่ คิดมักตัวใด
น้ำหนักมาทางใดจ้ะ
น้ำหนักเท่าใด
มัก91สิแหล้วมักเลขเฮียน
มัก 91
91
สิแหล้ว
มักเลข
เนาะ
มักเลขเฮียนติ
บ้าน
มันเป็นเลขฝันแม่นั่นนกห้องจักมันห้อง
เน้นบนเนี่ยเน้นบนแต่ว่า บนล่างไปนะบนล่างไปได้หมด
ถ้านกตัวบ่เฮีย
ห้านกตัวเนาะ
โอ้มันใจความฝันหลายก็
หานกตัวติ
แม่น
เอาเน้นตัว391 เนาะ
นกห้อง มั่นใจ มั่นใจเลขฝันหลายก็เลขนก
มันใจ เลขบ้าน
เลขนกห้อง 497 497พี่น้อง
เลขบ้าน
ถ้าถือไปนำหานกนำกัน ถ้าบ่ถือไปหนังกระติกมา
อังติกมากนะหมาเห็นรู้
เว้า
มันก็ว่า
เว้าเล่น
กล้วยเพิ่นก็ให้ไข่ถือจนว่าได้ท่องเนาะ
จ้ะ
แม่
นกตัวว่านี่แหม
เอ้า สมัยแม่ใหญ่ถือเป็น10กว่าปีแล้วนกโตบอกเลขแม่ใหญ่มันบ่ไปประเทศ
เนาะบ่
ตายแล้วเกิดใหม่พุ่นติพ่อใหญ่เห็นว่า
ก็สิถือซอยเป็นลูกเป็นหลาน
บ่ได้เฮียนปานนั้นเนาะนกเนาะ
10 กว่าปี
10 กว่าปีนกมันสิบ่โตทอเป็ดเทพพุ่นติแม่นบ่
เพิ่นมาให้โชคก็เป็นเนาะ
ที่ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาเฮา
พุ่มพุ่มแปลงมากก็เป็นได้ดิ
แม่น
เฮาก็คิดว่าเป็นเลี้ยงเป็นเสียงนกก็ได้
แม่น
แต่ว่าดีบ่ดี
ที่สำคัญว่ามันบ่ได้ฝันเนี่ย
จ้ะ
บ่ได้ฝัน
มันเป็นของจริง
ป้าน้อยแซ่บนี่นะถือเลขยังไดบ่เคยได้ฝันมีแต่นกฮ้องบอก
ติ
จริงๆ เจ้าตกข่าวเด้นี่
บ่ฮู้จัก
เนี่ยตกข่าว
บ่ฮู้จักแล้ว
ว่าแตะฝันอย่างที่นกฮ้องบอก
ถือเลขประจำมีแต่นกนกกับกา
เออ
ติ
งวด46นี่ก็นกบอกก็ถือป้าน้อยแต่ว่าบ่ถือหลายบ่เกิน50เฮ้ยเพิ่นบ่เคยฝันถือเลข
เอาสรุปแล้วมีเท่านี้เนาะ
ฝันมีซ้ำนี่เด้อ
มีซ้ำนี่แล้ว
เอาเลขกันเสี่ยโกครับ
ที่ให้นะ
มีเท่านี้นะครับ
ให้ FC โชคดีนะคะ
อ้าว FC โชคดีโชคดีทุกคน
โชคดีทุกคนนะเอาขอบคุณครับ
ครับขอบ
เอาดีครับ ครับสำหรับท้ายๆคลิปนี้ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสี่ยโกฝันอีกแล้วก็เลขนกฮ้องงวดวันที่1กันยายน67นะครับเพื่อกับฝันเกี่ยวบ้านเพิ่นนะครับ บ้านเพิ่นก็เลขที่91หมู่3นะครับกับเลขเพิ่นฝันบ่สุภาพเพิ่นก็ตี41เป็นเลขล่างนะครับ เลขบนเป็น91นะครับหมู่3นี่เพิ่นมาจับใส่เป็น391นะเลข3ตัวนะครับสำหรับเลขนกฮ้องนะครับ ก็มี497 497นะครับ ฮ้องบอกหลายเทียนะครับ เคยฮ้องเคยบอกเคยถืกนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ